รีวิว ตู้เชื่อมอาร์กอน สอง ระบบ รุ่น TIG และ MMA แปดร้อย เอ แบรนด์ MASAKI อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีหน้ากาก สายเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ สายเชื่อมและสายดิน แปรงลวด และถุงมือ สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็ก สแตนเลส ไทเทเนียม ตู้เชื่อมนะคะ สามารถปรับระดับไฟเชื่อมได้ กระแสไฟ ยี่สิบถึงแปดร้อย เอ แรงดันไฟฟ้า หกสิบห้า โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง LAZADA SHOPEE TikTok Shop ได้เลยค่ะ
ได้เลย เก็บเงินปลายทางได้นะคะ สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากดูเพิ่มเติมแจ้งได้ถามได้เลย สอบถามเพิ่มเติมอยากดูเพิ่มเติมแจ้งได้ถามได้นะอยากดูเพิ่มเติมแจ้งได้ถามได้เนาะ